สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมหลัง กับรายการหลัง CH ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั้งประเทศที่รับชมรายการหลัง CH แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่สป.ลาวสบายดีเด้อ คราวนี้ วันนี้ครับผม มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามเกี่ยวกับ ชิปของโดรนครับผม ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเขาเรียกอะไรเป็นการรีวิวแล้วกันเนาะรีวิวการรวมชิปโดรนครับผมแล้วก็จะบอกชิป คร่าวๆบางอย่างเนาะให้เพื่อนๆได้ทราบกันจะได้ไม่ต้องสงสัยกันว่าเอ๊ะบางทีกิจกรรมเนี่ยมันแจกเป็นชิปโดรนขาวๆเนาะ ที่เขียนว่าแบตเตอรี่เพิ่มแบตเตอรี่เพิ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาให้เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม คลิปนี้เราจะมาสาธิตการรวมชิปโดรนเนาะแล้วก็สาธิตคร่าวๆว่าชิปนี้มันใช้ยังไงอะไรยังไง อะไรประมาณนี้คร่าวๆนะไม่ได้บอกทุกประเภทนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ อีกอย่างหนึ่งครับผมก่อนที่จะไปรวมชิปโดรนเนี่ยผมขอ บอกเพื่อนๆที่อยู่ใน clan Light Victory Light of Victory แล้ว The Great War นะครับผมแต่ก่อนเนี้ยคือ เราเคยอยู่เป็นที่หนึ่ง ของ คือคำว่าที่หนึ่งในเซิร์ฟเนี่ยแต่ที่หนึ่งเนี่ยมันมีแค่และมันอยู่แค่ rank D นะครับผมซึ่งผมจะกดให้ดูตรงนี้เลยนี่ และซึ่ง clan เนี่ยก็แบ่งเป็น rank เช่นเดียวกันเมื่อก่อนเราอยู่ rank D ก็คือ rank สีนี้ครับผม 3D เราคืออยู่อันดับหนึ่งในโซน rank 3D นั่นเองครับผมพอคราวนี้ rank clan Light of Victory ของเราได้ขึ้นมาอยู่ rank C ก็คือตัวนี้ครับผม ใน rank C เนี่ยของเราอยู่อันดับที่20นะเพื่อนๆคือที่ผมพูดแบบนี้ก็คือว่า หลายๆคนเนี่ย จะเข้าใจผิดผมว่าเผลอแซวไปด้วยเราเฮ้ยเราอยู่ที่หนึ่งนะในเซิร์ฟนะอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเพื่อนๆอาจจะบอกอาจจะทำให้ผมเนี่ยบิดเบือนความจริงหรือเปล่า ก็ต้องมาขออธิบายกันว่าเป็นแบบนี้ครับผม clan เองก็มี rank ครับผมแต่ก่อนเนี่ย clan ของผมเนี่ยคือ Light of Victory กับสมาชิกเนี่ยก็อยู่อันดับหนึ่งเนาะใน rank นี้ครับผม rank ทองคือ rank D เป็นอันดับหนึ่งต้นๆของลีกนี้ครับผมก็คือพูดง่ายๆของลีกนี้เนาะ ตอนนี้พอเลื่อนขั้นมาอยู่ลีกนี้ ก็คือลีก C ผมเรียกเป็นลีกแล้วกันเนาะจะลีกหรือ rank ก็ประมาณนี้ครับผม clan ลีก C เนี่ย ก็จะมี3ขั้นเหมือนกันก็คือ C 1 2 3 ตอนนี้ของเราเนี่ยถ้ามาดูในโซนเนี่ย ก็คือ จะมีทั้งหมดเนี่ย20 clan ครับผมที่อยู่ใน 21 แล้วสงสัยเพิ่งขึ้นมาเนาะ ก็คือมีทั้งหมด 21 ในโซนนะครับผม แคนของเรานั้น อยู่ที่อันดับ 20 เนาะซึ่งหมายความว่า แต่ละแรงนั้นยังมีแคนของคนไทยอยู่เป็นจำนวนค่อนข้างมากครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มุ่งมั่นจะเอาคะแนนอันดับหนึ่งให้ได้เนี่ย ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลย เพราะตอนนี้เรามาไกลพอสมควร แต่ก็อยากจะเป็นห่วงครับผมที่พูดเรื่องนี้คือผมเป็นห่วงมากๆคือ กลัวว่าจะเครียดจนเกินไปเนาะ นโยบายของแคนเราทั้งสองแคนเลยคือเล่นกันอย่างสนุกสนานครับผม มีเพื่อนคุยแชทคุยกัน ติดลบไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่เล่นเราจำเป็นต้องคัดออกเนาะเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้ว อยากให้เล่นสนุกอย่างเดียวครับผม ผมไม่อยากให้ สิ่งเหล่านี้มาทำให้เราเสียความเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็ เสียบุคลิกของเราไปเนาะบางคนมุ่งมั่นเกินไปเล่นแต่เกมคือวันๆไม่ออกไปไหนเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะ ส่วนตัวผมแล้ว เป็นห่วงเพื่อนๆที่อยู่ในแคนสมาชิกในแคนทุกคนเลย แต่ถ้าทุกคนเต็มใจที่จะเล่น สนุกกับมันจริงๆ และอยากจะได้ข้าวได้ของได้ปืนได้อัปเกรดอะไรก็ตามสบายเลยครับผมสำหรับผมในเปิดกว้างตลอดเนาะผมอาจจะไม่ได้คุยกับสมาชิกในแคนโดยตรง แต่ผมก็คอยอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ในแชท ในข้อความแคนเนี่ยทั้งสองแคนมาตลอดเลย โอเค ต้องขอขอบคุณจริงๆครับผมเรามาไกลกันเหลือเกิน สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่และสายฟรีอย่างเราเนาะ ของผมเนี่ยอาจจะเติมบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในขั้นฟรีอยู่แล้วไม่เติมไม่ถึง 30% แน่นอนทั้ง2 ID เลย โอเคครับผม คราวนี้พอจบเรื่องนี้ปุ๊บเราก็จะมาพูดเรื่องการรวมชิปโดรนกันแล้วครับผม ชิปโดรน ก็คือตัวนี้ครับผม ความจุของแบตเตอรี่ดูตรงไหนครับผม โดรนแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันเนาะเราก็เคยพูดไปแล้ว ก็คือหนึ่งเลยเป็นโดรน support แล้วก็ เรามันขึ้นอยู่กับตัวชิปอ่านว่ามันอ่านอะไรเนาะ ถ้าโดรนตัวนี้อย่างเช่นโดรนตัวนี้โดรน fly มันก็มีความจุแบตเตอรี่ 12 เท่านั้นเองครับผม 12นี่หมายความว่าใส่ ชิปตัวนี้ ในความจุเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยไหมครับชิปสีฟ้าจุได้ 4 เพราะฉะนั้นความจุโดรน 12 เนี่ยจะใส่ชิปสีฟ้าได้แค่ 4 อัน เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเราใส่ชิปสีเหลืองเผอิญผมไม่มี ชิปสีเหลือง หรือชิปที่สูงกว่านี้สีม่วงสีเหลืองเนี่ยความจุมันก็จะมากขึ้นทำให้โดรนของเราเนี่ย มันใส่ชิปได้น้อยลงนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราจะมา ดูตัวนี้ครับ เราจะมาดูชิปโดรนที่เขียนว่าแบตเตอรี่เนาะ มันจะเพิ่มแบตเตอรี่นี่ครับ มันจะเพิ่มความจุแบตเตอรี่มันมีป่ะเนาะอันนี้ มาของผมไม่มีเนาะ ของผมไม่มีครับเพื่อนๆก็คือมันจะเพิ่มความจุแบตเตอรี่มันจะเขียนเลยเพิ่มความจุแบตเตอรี่ขึ้นมาอีก2อะไรเงี้ยเพื่อช่วยขยายช่องแบตเตอรี่ของคลิปเรานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ เราสามารถนำ ชิปต่างๆมารวมกันได้ครับผมมาดูกันเลย เป็นการรวมชิปนั่นเอง รวมชิปขั้นต้นเนี่ย เราจะจับชิปสีขาวครับผมนี่ ชิปสีขาวเนี่ย มันจะต้องใช้จำนวนทั้งหมดโอ้โหเพียบเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 อันรวมเป็นชิปสีฟ้า1อันครับผมซึ่งชิปแต่ละประเภทเขาจะแยกส่วนกันนะไม่ใช่จับทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันไม่ได้ นี่ครับอย่างช่องอย่างหน้านี้ เนี่ยหน้านี้มันเขียนว่า ชิปตัวนี้ผมมีทั้งหมด63อัน เท่ากับว่ารวมได้เยอะมากๆเลย อะไรประมาณนี้ส่วนชิปตัวนี้มี33อันนี่ครับ เราแตะเข้าไปตรงรวมชิปเนาะ มันก็จะขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อน มันต้องเริ่มต้นจากตัวโดรนก่อนครับผมว่าเราจะรวมชิปประเภทไหน สามเหลี่ยมคือชิปโจมตีใครยังไม่รู้ ว่าชิปอะไร ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ ชิปต่างๆนั้นชิปของโดรนนั้นแยกประเภทนะครับมีชิปเอฟเฟกต์โจมตีแขนก้น แล้วก็อะไรอะ support ด้วยป่ะสี่เหลี่ยมถ้าผมจำไม่ผิดนะให้แตะไปตรงชิปตัวนั้นครับผม นี่เราจะเห็นจำนวนที่แท้จริงของชิปที่เรามี อย่างเช่นโดรนโจมตีผมกดตรงโจมตีช่องว่างเลยนะปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยผมมีโดรนในโซนโจมตีอยู่แค่63อันเนาะ นี่ครับ อะไรประมาณนี้ คราวนี้การรวมชิป นี่ครับเรากดเข้าไปรวมชิปเลย มันก็จะขึ้นมาในโซนของโจมตีอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราลองดูโซนอื่นกันบ้าง เรามาดูในโซนของตัวนี้ครับผมตัวนี้น่าจะเป็น support นะ สัญลักษณ์แบบนี้คือตัวล่างลงมาครับง่ายๆตัวล่างลงมาแล้วเรากดรวมชิปมันมีอยู่แค่9เห็นไหมครับ นี่ มันจะขึ้นจำนวนมาแค่9กับ20มันจะแยกโซนกันนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงนะการรวมชิปเนี่ย คราวนี้ผมจะรวมชิปตัวนี้ให้ดูครับผมเพราะว่าเป็นชิปที่โดรนทุกตัวจะมีเนาะ แล้วก็ใส่อัตโนมัติเลยปรับ อย่างนี้ครับผมใส่ไปให้เต็มช่องเลยนะการรวมชิปใช้ทองทั้งหมด50ทองเนาะหรือการดูวิดีโอ เพื่อนๆจะลองดูก็แล้วกันเนาะแต่ผมไม่เคยดูวิดีโอสักทีเนาะ แต่ไม่ได้ลองเพราะว่ามันยังไงอะผมทำคลิปด้วยเนาะจะมาดูวิดีโอตอนนี้ก็ไม่ได้ผมจะใช้ทองรวมชิปให้เพื่อนๆดูเลย แล้วก็เพื่อนๆก็ไปลองดูวิดีโอนะว่ามันเป็นยังไงโอเคไหมครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเปลืองทองเหมือนผมเนาะ กดเลย นี่ครับ ก็จะได้ชิปสีฟ้าขึ้นมา1อัน อย่างนี้ครับนี่เลย ซึ่งพอเราเหลือเนี่ยเราสามารถรวมได้อีก อ้าวไม่พอแล้วครับผมมันมี14นะมันต้องใช้15อะไรประมาณนี้ครับผม การรวมชิปก็จะได้ชิปสีฟ้ามา1นี่ครับเราก็สะสมชิปสีฟ้าเอาไว้ นะเพื่อนๆสะสมชิปสีฟ้าไว้แล้วเราก็มารวมชิปสีฟ้าครับนี่ ในโซนนี้ผมมีชิปสีฟ้าอยู่ เราจะ <coughs> รวมให้เป็นชิปสีม่วง เราก็กดเข้าไปเลยแบบนี้ครับโดยการอันนี้ไม่มีวิดีโอแล้วต้องใช้ทองทั้งหมด200ในการรวมชิปเนาะ ให้เป็นสีม่วงผมก็จะรวมให้เป็นชิปสีม่วงให้เพื่อนได้ดูเลยผมไม่จะได้ทองเนาะทำให้เพื่อนดูไม่เป็นไรกดไปเลยครับ นี่ เราก็จะได้ชิปสีม่วงมา1อัน นาน ประมาณนี้ครับผมคราวนี้ทำไงต่อเพื่อนๆอยากได้ชิปที่ดีขึ้นไปอีก กดรวมชิปสีม่วงครับผมมีอันเดียวครับผมรวมให้ไม่ได้เนาะต้องใช้ทั้งหมด5อันและทอง500ในการรวมครับผม เพื่อนๆจะได้มีชิปดีๆใช้ในกับโดรนของตัวเองเนาะบางคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาผมก็สงสารเหมือนกันแหละคืออุตส่าห์ไปเปิด วอลเลอร์พาร์ทมาเนาะระบบปฏิบัติการพิเศษ อะไรประเภทนี้ได้โดรนมาแบบ เจ๋งๆเลยแต่ไม่มีชิปโดรนดีๆใส่ครับผม ก็ใช้วิธีการรวมชิปแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าชิปดีๆเนี่ยมันแพงมากๆเลยครับผมตอนนี้โอเค สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้รับเขาเรียกอะไรอะ ความรู้ มีแนวทางเอาไม่ได้รับความรู้ดีกว่ามีแนวทางในการเล่นเกี่ยวกับโดรนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างเนาะก็คือการรวมชิปโดรนนั่นเอง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากๆเลย วันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นให้ดูนะโอเคครับผมแล้วก็โอ้ท้ายคลิปแล้วครับผม เดี๋ยวเราอาจจะมีการไลฟ์สดกันเร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวจะจัดเตรียมสถานที่แล้วก็อาจจะไลฟ์สดในช่วง6 โมง ตอนนี้กำลังตะเตรียมอยู่ครับผม ถ้าไลฟ์สดได้เนี่ยผมจะไลฟ์สดทุกวันเลยนะ แต่สลับกันครับผม ก็คือสลับเป็นเกมนู้นบ้างเกมนี้บ้างแต่เกมที่ต้องเล่นกันได้แน่ๆเลยก็คือ ผมจะมุ่งเน้นเกมที่เล่นกับเพื่อนๆได้หลายหลายคนนะอย่างเช่น WarRobots เนี่ยผมอาจจะเล่นกองรบน้อยๆแต่ว่าอาจจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็เชิญเข้ามาสักทีละคนอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้คะแนนแคนมันลด เพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะแล้วก็ Call of Duty เนี่ยมีแน่นอนครับผม World of Tank เนี่ยมีแน่นอน แล้วก็ Art Craft ครับผม Art Craft นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมใหม่นะที่ผมจะบรรจุลงไปในการไลฟ์สดในการเล่นเพื่อนๆมีเกมเหล่านี้ อยู่ในเครื่องเนี่ยสามารถร่วมเล่นได้เลย ง่ายๆครับผมแค่กดไลค์กดแชร์แล้วมีเฟซของผมเนี่ยอยู่ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เรามาเล่นด้วยกันได้อย่างสบายๆเนาะ ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยโอเคคลิปนี้ก็พูดมากแล้วไปดีกว่าบ๊ายบายครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ